สวัสดีค่ะพี่โก้ค่ะ
สวัสดีครับน้องรันครับ
AUTOTIMES ค่ะมาแล้วค่ะ ยอดขายปิกอัพนี่สะท้อนเศรษฐกิจนะพี่โก้นะ
จริง
ปีนี้เป็นไงบ้างไม่รู้
ก็ดูทำมาค้าขาย
ค่ะ
ร้านอาหารภาคการเกษตร
อืม
ซบจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็มาจากหลายส่วนหลายปัจจัยคือมันว่ากันง่ายๆมันเฟ้อกันมา
ค่ะ
ตั้งหลายปีแล้ว
แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมีการต้องเรียกว่า reject rate สูงอะ
เยอะเยอะ
สินเชื่อไฟแนนซ์นี่ปล่อยยากมากแล้วเห็นตัวเลขนะ คือสินเชื่อมันหดตัวโดยเฉพาะหมวดของการซื้อยานยนต์ต่างๆ
ครับ
มันก็น่าจะล้อกันไปใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ปีนี้บังเอิญผมจับประเด็นไปที่ปิกอัพนะครับก็เพราะว่าไอ้ตัว passenger car ไอ้รถยนต์นั่งมันยังโตน้องนันเราเห็น EV ไหม
ค่ะ อืม
EV ก็ยังโตนะแต่ปิกอัพเนี่ยนะครับ
เอาไปได้
คุมเข้มสินเชื่อจริงๆอ่ะแล้วประกอบกับผู้ประกอบการก็ทำไมก็อาจจะบางคนก็อาจจะยังไม่อยากเปลี่ยนรถก็สถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นแบบนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้
ส่วนหนึ่ง ค่ะ
ก็ใช้ไปก่อนหรือบางคนอยากจะออกรถแต่มันก็กู้ไม่ผ่าน
อันนี้สำคัญแล้วปิกอัพเนี่ยมันสะท้อนถึงไซส์ธุรกิจที่เป็นระดับ SME คือถ้าไซส์ใหญ่ๆหน่อยเขาจะไปเป็นรถบรรทุกกันแล้วนะพี่โก้ถูกไหมการขนส่งเคลื่อนย้าย
ครับ
SME เอยภาคเกษตรเอยนี่อยู่กับปิกอัพล้อไปกับเศรษฐกิจ
จริงๆบ้านเราอะอะไรคิดอะไรไม่ออกซื้อปิกอัพไงเมื่อก่อน
<laughs>
คนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยซื้อปิกอัพ
ใช่ใช่ใช้ได้อเนกประสงค์
แล้วเดี๋ยวนี้รถมันมีความหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
ในตัว Product ในตัวโมเดลนะครับการแข่งขันเยอะขึ้นอ่ะ
อืม
หลากหลายยี่ห้อมากขึ้นนะครับทางเลือกก็เยอะขึ้นแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป generation ใหม่ๆเขาก็มีแนวคิดของเขาอีกแบบหนึ่ง
จริง
นะการใช้กระบะการซื้อกระบะอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับเรื่องของสภาพแวดล้อม
ค่ะ
ของตลาดกระบะของธุรกิจกระบะนะครับก็จะชวนมาดูอย่างนี้ครับว่าปีนี้ยอดขายปิกอัพ1ตันไม่รวม
อืม
PPV นะครับน่าจะต่ำสุดในรอบ 24 ปีเลย
มันเกิดขึ้นแล้วในปีนี้
ก็ปีนี้แล้วก็ต่ำสุดในรอบ 23 ปี
มาแล้วหนึ่งครั้งอันนี้ต่ำสุดอีกแล้ว
นิวโลปีนี้ก็จะต่ำอีกนะครับคาดการณ์กันว่า ทั้งปีนะครับเฉพาะปิกอัพ1ตันไม่รวม PPV นะน่าจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 140,000 คันเพราะว่า 7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมกราคมถึงกรกฎาคม 2568 เนี่ย
ค่ะ
ขายรวมทุกยี่ห้อนะครับประมาณ 85,000 คัน ตก 17% ตก 17% นะครับฉะนั้นเหลืออีก 5 เดือนก็ลองคำนวณคร่าวๆครับปัจจุบันเนี่ยขายอยู่เดือนละเฉลี่ยประมาณ 1,000 ขอไปครับ 11,000 10,000 คัน
ต่อ
ต่อเดือนต่อเดือน
เดือน เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีเนี่ยน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ
ต่อเดือน
140,000
อีก 5 เดือน
โอ้
อีก 5 เดือนให้เดือนละ หมื่นอ่ะ
ค่ะ
50,000 คันบวกกับอีก
คำนวณ
85,000
เอ๊ะพี่โก้ประเทศไทยเคยยุคที่ยอดขายกระบะ1ตันดีๆเนี่ยเราไปที่เท่าไหร่คะ
โอ้ มีถ้าตลาดเป็นล้านก็กระบะก็ 300,000 กว่าคันคือเมื่อก่อนอย่างนี้เลยครับตลาดเราขาย 800,000 คันล้านคันเนี่ย สัดส่วนครึ่งหนึ่งเป็นปิกอัพ สัดส่วนครึ่งหนึ่งเป็นปิกอัพอาจจะรวม PPV ด้วยนะครับเขานับรวมกันคือเมื่อก่อนง่ายๆเลยเก๋งครึ่งปิกอัพครึ่งเลย
ค่ะ
แต่ถึงวันนี้ตลาดบ้านเราปีนี้นะครับคาดว่าเหมือนกันนะคาดว่าเหมือนกันน่าจะประมาณเฉียด 600,000 คัน ปีที่แล้ว 570,000 คัน
ค่ะ
ปีนี้ตลาดรวม ทุกยี่ห้อทุกโมเดลเนี่ยประมาณ 600,000 เป็นกระบะแค่ 140,000 เองอะ
คือยุบไปเยอะเลย
ยุบไปเยอะเลย
หายไปเพียบ
จากเมื่อก่อนถ้าตลาด 600,000 กระบะก็ต้อง 300,000
ค่ะวันนี้สะท้อนแน่ๆ
นี่เหลือ 140,000 นะ
เศรษฐกิจไม่ดีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนค่านิยมเปลี่ยน
และดูแต่ละยี่ห้อเป็นไงอันนี้เอามาแค่7 เดือนก่อนนะครับ
เริ่มต้นกันที่ Toyota Hilux Revo
ครับ
นะคะ7 เดือนเนี่ยยอดขายอยู่ที่ 40,000 กว่าคันหดไป 17% ถัดลงมาเนี่ยอันนี้คือตัว top ทั้งนั้นเลยนะ Isuzu D-Max ยังร่วงเลย Isuzu D-Max นี่ร่วงมา 23.2% ยอดขาย
อีซูเนี่ยหนัก
30,000 กว่า
นะครับปีแล้วก็ตกลงเยอะแล้วทำไมครับเขาขายกระบะอย่างเดียวไง นะฮะตัวโตโยต้าเนี่ยเขายังมีเฉลี่ย
ค่ะ ใช่
กระบะเก๋งนะแต่อีซูเนี่ยมีกระบะมี PPV อย่าง
รถยนต์นั่ง ค่ะ
MU-X อย่างเดียวเลยนะครับ
ต่อมาค่ะ Ford Ranger นะคะยอดขาย 6,659 คันร่วงมา 18.9% ทำไมไททันบวกอะพี่โก้มิตซูบิชิ
ปีแล้วตกไปเยอะ ปีแล้วนี่เป๋ นี่เนี่ยคือตำแหน่งที่ควรจะเป็นของเขานะครับยอดขายที่ควรจะเป็นในยุคหลังแล้วกันเมื่อก่อนนี่เขาอยู่ที่3อะ เมื่อก่อนไอ้สองเจ้านี้สูงอยู่ตรงนี้นะครับเรนเจอร์นี่อยู่ยังอยู่ต่ำกว่า2เจ้านี้
ค่ะ
ยุค10 ปีหลังนี่2เจ้านี้ร่วงนะครับแต่ที่เห็นไททันโตเนี่ยโตมาจากฐานที่ต่ำในปีที่แล้ว
มันก็เลยบวกขึ้นมาแต่
เนี่ยพอเปิดตัว model change อ่ะไม่ได้การตอบรับที่ดีเท่าที่ควรสำหรับไททันนะแล้วก็ใช้เวลาปีกว่าๆตบคือมิตซูบิชิเนี่ยข้อดีคือเขายังมีโชว์รูมเป็นร้อยแห่งทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ
นะมันกระจายสินค้าไปได้แล้วก็โดยหลักการขายทั่ว product เขาก็ดีพอตั้งหลักได้ปีนี้ก็ทำยอดขายขึ้นมาหน่อยแต่มันเป็นยอดขายจากฐานที่ต่ำคือตัวเลขเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะสัก 5,000 กว่าประมาณนี้แหละ
แต่ปีที่แล้วมันไม่ได้แบบนี้ไง นะฮะก็เลยเหมือนโตมาเยอะ
อันนี้ แสดงว่าสำหรับ Mitsubishi Triton เนี่ยกลับมาใกล้ปกติ
ใช่ใช่แต่เป็นปกติที่
อย่างนั้นเนาะ ต่ำฐาน
น้อยไปแล้วเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน
เมื่อก่อนแบบ
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเขาแซงฟอร์ดเรนเจอร์ไม่เห็นฝุ่นเลยอะ
อาจจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของภาพลักษณ์ body หลายๆอย่าง
หลายอย่างแต่ว่าฟอร์ดเขาก็มาดีนะแล้วก็ยึดอันดับ3มาเหนียวแน่นหลายปีแล้วล่ะนะครับมิตซูบิชิแซงฟอร์ดไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ค่ะ อันดับ 5นะคะนิสสันนาวาร่าค่ะ927 คัน
นะครับ อันนี้เก่ากึกแล้วครับก็น่าจะ model change
ไม่ได้รับการตอบรับเหมือนกัน
ครึ่งหลังปลายปีหน้าจะมี model change ของนาวาร่านะครับตอนนี้ก็ปลายโมเดลแล้วถ้าขายไปตามมีตามเกิด
<laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูพอ model change ปุ๊บเนี่ยจะได้รับการตอบรับ
รอ
มากน้อยแค่ไหน
ดูก็ต้องดูว่า รูปโฉมเป็นยังไงเดี๋ยวนี้คนให้ความใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์นะ
โฉมใช่
เรื่องรูปโฉมเรื่องฟังก์ชันเรื่องเทคโนโลยีนะสมรรถนะนี่เด็กรุ่นใหม่ๆเขาไม่สนแล้วนะเขามองเป็นเรื่องรองนะครับ
ค่ะ ไม่ค่อย นะคะต่อมาค่ะ MG Extender 576 คันบวกขึ้นมา
แล้วก็ Mazda BT 50นะครับอันนี้ก็ไปจ้างให้ Isuzu ผลิตให้ ก็เป็นโมเดลกันโมเดลเดียวกันว่ากันง่ายๆก็ยังเข็นเท่าไหร่ก็ยังไม่ขึ้นนะครับสำหรับ
ค่ะ
Mazda BT 50 นี่เป็นสถานการณ์ของบรรดาค่ายใหญ่ที่ขายปิกอัพเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกครับปีนี้หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับปิกอัพ1ตันไม่รวม
ค่ะ ใช่
PPV ย้ำอีกทีไม่รวม PPV นะครับ น่าจะต่ำสุดในรอบ 24 ปีแล้วก็ น่าจะยอดขายอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ 140,000 คัน ในขณะที่ปลายปีก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะครับโตโยต้าที่เราเห็นนะครับจะเตรียมเปิดตัว model change ของ Hilux มี sub name ต่อท้ายว่า Travo Toyota Hilux Travo เตรียมเปิดตัวเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็การเปลี่ยนแปลงหลักๆ ถ้าเอาเป็นตัวท็อปเนี่ยเกรดท็อปเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
4 สูบ 2.8 ลิตรเทอร์โบนะครับอันนี้จริงๆก็บล็อกเดิมแต่ว่า น่าจะปรับปรุงใหม่ แล้วก็มี mild hybrid 48 โวลต์มาด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ทีมงานหารูปมาจากไหนนะฮะไม่ได้ยืนยันว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นภาพ render ตกแต่งกันเองตามอินเทอร์เน็ตมาให้ดูประกอบไว้เฉยๆ แต่โฉมใหม่มันจะดู
ยังไม่ได้เห็น
ไฉไลมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเทคโนโลยีเข้าไป จะเป็นดีเซล 2.8 ลิตร mild hybrid 48 โวลต์มาด้วย แล้วก็ได้พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามาสำหรับ Toyota Hilux Travo เปิดตัวเดือน พฤศจิกายนนี้ นอกจากตัวเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็ยังมีตัว EV พลังงานไฟฟ้า 100% เป็นทางเลือกด้วยกระบะ Body on Frame มีแชสซีนะครับตัว EV ก็ไม่ได้หวังขายเยอะครับ แต่ก็ทำมา ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย มีการผลิตอะไรต่างๆ ก็ระยะทางวิ่งก็น่าจะสัก 300 กว่ากิโลเมตรสำหรับตัว Hilux ตัว EV ครับนอกจากตัว Toyota แล้วนะครับ ล่าสุด ฟอร์ดเองก็ขยับเพิ่มความสดใหม่ นะครับนำรถยนต์ Double Cab 3 รุ่น มาแปะสติกเกอร์ มาใส่ roll bar sport bar แล้วก็ขยับราคาขายขึ้น ก็ถามเขาว่าเขาทำทำไม ก็เขาบอก ก็คงว่างมั้งอันนี้ผมคิดเอง
มันทำแค่นั้นเองเลยเหรอพี่โก้
แค่นั้นเลย
เหรอ
ก็สามตัวถังเนี่ยจริงๆ ต้องบอกว่า เอาอย่างตัวแพงตัว Ranger Raptor นะครับ ก็เอารุ่นเครื่องยนต์เบนซิน V6 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่ มาใส่เป็นชุด Extra Pack นะครับ ที่เรากำลังพูดถึงนี่คือ Ford Ranger Extra Pack นะ 3 รุ่นย่อย คือรุ่นย่อยเดิม ของไอ้พวกนี้ก็ขายอยู่ แต่พอมี Extra Pack ขายเข้ามาคู่กัน อย่างตัว Ranger Raptor V6 นะครับ ใส่สติกเกอร์ข้างเข้ามาเห็นไหมดำๆแล้วก็ sport bar สีดำเพิ่มเงิน 30,000 บาท เป็น 1,984,000 บาท
ค่ะ
ตัว V6 นะครับ แต่ตัวดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ของ Raptor มันขายดีกว่า ไอ้ตัวนั้นขายดีกว่า ก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมัน แต่ตัวนี้ขายสู้ดีเซล 2 ลิตรเทอร์โบคู่ไม่ได้นะครับ 2 ลิตรเทอร์โบคู่เนี่ยราคาเขา
ค่ะ
1,699,000 บาท แต่ตัวนี้มันล่อไป1.9 ล้านก็ใส่ Extra Pack เข้ามาเพิ่มเงิน 30,000 บาท เป็นราคาที่ผมบอกไป อีกตัวหนึ่งเป็น XLS ตัว Double Cab ขับ 2 ยกสูงขายดีของเขาเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเดี่ยว เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะตัวขาวๆนี่นะครับ ก็ จริงๆทำโปรโมชั่นอยู่ 799,000 บาท แต่ว่าโปรโมชั่นนี้มันจะหมด 1 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ ราคามันก็ต้องโดดขึ้นไป 900,000 กว่าบาท แล้วก็ใส่ Extra Pack เข้ามาสติ๊กเกอร์ข้าง roll bar เข้มๆ ด้านหลัง roll bar เหล็ก เพิ่มเงิน 10,000 บาทแต่กี้Wildtrak สติ๊กเกอร์ sport bar เพิ่ม 30,000 แต่ถ้าเป็น XLS นะฮะนี่จะเป็นออกแนวเป็น roll bar แข็งๆ roll bar เหล็ก เพิ่มหมื่นเดียว แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น Wildtrak ดีเซลเทอร์โบเดี่ยวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเหมือนกัน ตกแต่งเท่ๆ ก็สติกเกอร์ข้าง เป็น sport bar แล้วก็เปลี่ยนล้ออลลอย เป็นสีดำขนาด 18 นิ้ว เพิ่มเงิน 10,000 บาท 10,000 บาทเหมือนกัน มีตัว Raptor ตัวเดียวที่เพิ่ม 30,000 บาท นอกนั้นตัว Wildtrak กับตัว XLS ที่เป็น Extra Pack เนี่ย เพิ่ม 10,000 บาทนะครับ
เน้นดีไซน์
เน้นดีไซน์ก็คงหาอะไรทำไปเรื่อยนะครับก็เดี๋ยวปลายปีนะครับสนุกสนานแน่นอนนะครับตลาดรถยนต์เมืองไทยแล้วก็ปิกอัพที่ปีนี้
ไม่รู้ว่าจะขยายตลาดได้ไหม อ่ะ
ซบเซาจริงๆนะ
ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ